ก็คือทอง นะคะเขาเรียกทองก็คือทองนะคะ แต่ถ้าคนไหนยืมสมบัติเพื่อนมาอวดอย่างเงี้ยผลสุดท้ายตอนนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหลนะคะแต่ถ้าเรายืม สมบัติคนอื่นมาอวดนะคะสักวันหนึ่งเจ้าของเขามาเรียกเอาคืนก็มีปัญหากันอย่างตอนนี้ที่มีปัญหากันอยู่นะคะเนาะก็ตามนั้นแหละนะคะวิถีชีวิต ใช้ของคนอื่น ทำสวยหรูหราแต่ผลสุดท้ายตัวเขาเองก็แย่นะคะเนาะ แต่เขาก็ออกมาพูดนะคะว่าเขาก็รับผิดนะคะ เขาก็รู้ตัวว่าเขาใช้เงินเกินตัวนะคะ ก็คือแสดงว่ารับผิดชอบนั่นแหละก็ใช้เงินเกินตัวแต่ก็ทำให้พวกเรารู้นั่นแหละนะคะตอนนี้ก็พวกเราก็ได้เรียนรู้กับดารา ตรงนี้ว่า ถ้าเรามีแค่ไหนเราอย่าไปใช้เงินเกินตัวอย่าไปยืมของเพื่อนมายืมมาแล้วเราถ้ายืมมาแล้วเราต้องดูประสิทธิภาพตัวเองว่าเราสามารถ เอาของเขามาแล้วเราสามารถหาคืนเขาได้ไหมนะคะ ไอ้ที่เป็นข่าวมากๆก็เพราะว่า ไอ้สร้อยสีเขียวใช่ไหมคะสร้อยสีเขียว26 ตันนั่นน่ะราคามันแพงนะคะเนาะแล้วก็มีเส้นเดียวในโลกตามข่าวนะ เราอยู่ต่างประเทศเราก็ฟังแล้วมันเอามาคิดได้ไงคะมันเอามาคิดได้มันเอามาดูเป็นตัวอย่างได้ว่าเราอย่าหาทำเนาะ ดีแล้วที่เราไม่มีเงิน <laughs> ดีแล้วมีเงินมาก็หมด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  ใช้จ่ายในครัวเรือนก็หมดแล้วนะคะ มันก็เลยหมดตามนั้นเลย ข้อความถูกลบบ้างเมื่อไหร่แสดงว่าเขียนอะไรมาคะคุณพี่สาวนะคะ คุณพี่สาวฉันเขียนอะไรมา ข้อความถูกลบ ตอนนี้เอาอาหารให้นกเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะเป็นอาหารคนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารคน ป้าโมนาก็จะกินตับบดเหมือนเคยนั่นแหละเนาะ ตับบดตับบด กล้องก็จะหมุนไปหมุนมาหน่อยนะคะตาลายหน่อยนะ เวลามีแดดนี่ป้าโมนาเหมือนจะสวยสวยนะคะเนาะ เพราะว่าแสงแดดช่วยเราให้เราสวย นะคะถ้าเจอแสงแดดคือแสงแดดจะช่วยให้เราสวยนะคะแสงแดดต่างประเทศ แสงแดดต่างประเทศจะช่วยให้เราสวยขึ้น แต่แสงแดดบ้านเรานี่ เจอนิดนึงก็ ดำแล้วนะ ตับบดตับบดตับบด มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ากับมากินขนมปังกับป้าโมนานะคะ วันนี้มื้อเย็นกินไก่อีกแล้วนะคะ วันศุกร์นะคะ ไก่ ทำไมป้าโมนากินแต่ไก่ไก่ไก่คือป้าโมนาซื้อยกลังมานะคะ ซื้อยกลัง10 กิโลนะคะ ซื้อยกลัง10 กิโล มา ซื้อยกลัง10 กิโลมาไว้นะคะ คราวนี้มันก็เป็นอาหารเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำกินมื้อเย็นใน วันศุกร์นะคะ กินง่ายๆเข้าไว้ก็กินไก่กับ เฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า pommes frites เหรอนะคะ เฟรนช์ฟรายนั่นแหละบ้านเราจะเรียกเฟรนช์ฟรายนะคะ ป้าโมนาก็จะอบ ตับบดนะคะ อุ่นอุ่นอุ่นร้อน พอร้อนนิดหน่อย บางทีป้าโมนาลืมปิดประตูหน้าบ้าน ป้าโมนาจะพาชมอะไรทุกคนช่วงเวลารอเวลา มากมากมาก เนี่ย ตอนแรกดอกกล้วยไม้พวกเนี้ย ป้าโมนาจะเอาทิ้งนะคะ ลุงเขาไม่ให้เอาทิ้ง เขาบอกว่าเขาจะขอดูแลเอง อันนี้คือกล้วยไม้ แต่อันนี้ก็คือดอกไม้ที่ป้าโมนาซื้อมาแล้ว แล้วเขาให้ดอกเราหมดไปแล้วนะคะ ป้าโมนาอันนี้มันสามารถทนกับ ทุกอากาศ ป้าโมนาเก็บเอาไว้ปลูกหน้าร้อนข้างนอกบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ เห็นไหมอันนี้ก็คือ ผักชีนะคะ ผักชีป้าโมนาซื้อมาแล้วป้าโมนากินไม่หมด ป้าโมนาก็จะเก็บเขาไว้ แล้วก็ป้าโมนาก็มาคอยเติมน้ำตอนนี้เขาสดชื่นมากเลย เขียวดีมากเลยนะคะ กินไม่หมดเนาะ ส่วนอันนี้ <laughs>